สวัสดีครับวันจะมารีวิวแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มที่เหมาะสำหรับนำไปใช้กับอาคารสำนักงาน โรงงาน โรงแรมหรือรีสอร์ทที่มีจำนวนห้องพัก 40-50 ห้องพักนะครับ ปั๊มชุดนี้สามารถสูบน้ำขึ้นอาคารสูง 7-8 ชั้นได้เลยนะครับ ในชุดนี้จะประกอบด้วยปั๊มน้ำยี่ห้อ GRUNDFOS รุ่น CM10-3 ขนาด 2.2 กิโลวัตต์ 3 แรงม้า ไฟฟ้า 380 โวลต์ทำแรงดันสูงสุดได้ที่ 4.7 บาร์ สูบน้ำสูงสุดได้ที่ 250 ลิตรต่อนาทีนะครับ เป็นแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มแบบปั๊มคู่นะครับ มีปั๊ม 2 ตัวสลับและช่วยกันทำงานนะครับ ถ้าทำงานพร้อมกัน 2 ตัวก็จะได้น้ำ 500 ลิตรต่อนาทีนะครับ ประกอบกับถังแรงดันขนาด 200 ลิตร ยี่ห้อไฮโดรไลน์ตู้ควบคุมเป็นแบบกันน้ำ2ชั้นมีกระจก สามารถเลือกใช้งานได้ทั้งแบบ auto และ manual มีฟังก์ชันการตัดน้ำต่ำกว่าระดับที่ถังดูดนะครับ low level ใช้ชุดอิเล็กโทรดในการควบคุมนะครับ Pressure Switch ยี่ห้อ Danfoss สำหรับ Pressure Switch จะมี 2 ตัวนะครับ ด้านซ้ายเรียก Pressure Switch หลัก ส่วนด้านขวาเรียก Pressure Switch เสริม Pressure Switch หลักจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 3 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 4 บาร์ ส่วน Pressure Switch เสริมจะตั้งให้ปั๊มเริ่มทำงานที่ 2 บาร์ และหยุดการทำงานที่ 3 บาร์ หรือจะให้หยุดพร้อมกันก็ได้นะครับ ตรงกลาง Pressure Gauge ตัวแรงดันยี่ห้อ Silvertech เป็นเกจแบบน้ำมันนะครับ มีท่อร่วมทางจ่ายขนาด 2 นิ้ว พร้อมหน้าแปลนประกบ เป็นท่อ PPR นะครับ ป้องกันการเกิดสนิม 100% นะครับ มีท่อร่วมทางดูดขนาด 2 นิ้วเช่นกันนะครับ เป็นท่อ PPR ป้องกันการเกิดสนิม 100% ประตูน้ำยี่ห้อคิตาซาวะ เช็ควาล์วยี่ห้อยูโรสต็อป มีวาล์วเดน้ำใต้ถังขนาด 1 นิ้ว แท่นฐานเป็นเหล็กรางขนาด 3 นิ้ว พร้อมยกสูง 10 เซนเพื่อความสวยงาม และลดการเกิดสนิมของฐานรองปั๊มสำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจแพ็กเกจบูสเตอร์ปั๊มงานคุณภาพงานสวยๆ จะเป็นสเปคนี้หรือสเปคอื่นๆ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 081-682-5330 ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ